สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินี เพลสศรีนครินทร์หัวหมากนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง combine นะครับ ห้อง combine ก็คือเป็น สอง ห้องที่ตีทะลุกันแล้ว ก็คือจะเป็นห้องไซส์ ยี่สิบแปด ตาราง สอง ห้องครับ ก็คือเป็นไซส์ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรครับ ห้องนี้ อยู่ตึกหนึ่งครับ ชั้น สิบสอง เอ หรือว่าชั้น สิบสาม นั่นเอง เข้ามาภายในห้องก็จะเจอกับโซนตัวห้องนั่งเล่นก่อนนะครับ ก็จะมีโต๊ะทานข้าว เก้าอี้ครับ เป็นห้องที่เพิ่ง built-in เสร็จเลยครับ สวยมากๆครับ สติกเกอร์ต่างๆเนี่ย พลาสติกยังแกะไม่ครบเลย อ่า เนี่ย ก็ภายในห้องนอนก็จะมีตัว ทีวี เคาน์เตอร์ อ่า พร้อมชั้นวางนะครับ built-in แล้วก็โซฟาแบบไซส์ยาว ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะ อ่า ตู้เสื้อผ้าที่ ไม่ใช่พูดผิดครับ เป็นชั้นวางรองเท้า built-in ครับ สวยๆเลย แล้วก็ขวามือเราเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องครัว ซึ่งจะแยกเปิดปิดด้วยประตูบานเลื่อนกระจกนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้าให้ แล้วก็มีเตาไฟฟ้ากับตัวดูดควันครับ ตู้เย็นสองประตู อ่า แล้วก็มีตัว ระเบียง ครับผม ซึ่งตรงระเบียงเนี่ยก็จะเป็นถนนแยก ถนนศรีนครินทร์นะครับ ตรงนี้ปกติทั่วไปก็จะมีแม็กวอลูแมคโดนัลล์ข้างหน้าเราตรงนี้เอง ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ก็เป็น ห้องน้ำไซส์มาตรฐานทั่วไป ซึ่งก็จะมีฉากกั้นอาบน้ำให้ปกติเลย ครับ ถัดมาก็จะเป็นในโซนของห้องนอนเล็กครับ ห้องนอนเล็กเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ มีเตียงไซส์สามฟุตครึ่งนะครับ ซึ่งในห้องเนี่ย built-in ทั้งหมดเลยสวยมากๆครับผม อ่า ตามนี้เลย ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นบานเล็กนะครับ แต่ว่า built-in ชนฝ้าเลยครับผม จะมีกระจกตรงนี้ที่ติดเพิ่มมา ซึ่งจะ เราก็ปิดได้ครับ จะเป็นกระจกที่ เชื่อมต่อไปกับตัว walk-in closet ของอีกห้องหนึ่งครับ แต่แค่หน้าต่างนะ จากนั้นอันนี้จะเป็น master bedroom เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนี้สวยมากๆ ตัวห้องนี้เตียงนอนจะเป็นไซส์หกฟุตนะครับ เป็น king size แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะ built-in เพื่อที่จะยึดติดกับตัว ทีวีได้ แต่ว่าทีวีห้องนี้ไม่ได้มีให้นะครับผม อ่า แล้วก็ถัดมามันจะเป็นโซน walk-in closet ก็คือเป็นโซนห้องแต่งตัวครับ เนี่ยก็จะมีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ built-in ชนฝ้าอย่างนี้เลย อ่า แล้วก็จะมีโซนโซนโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ครับ เป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้ง อ่า ฝั่งด้านหลังมาก็จะเป็นแบบเหมือนที่นั่ง ซึ่งนี่เป็นเชื่อมต่อกับห้องนอนเล็ก แล้วก็ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวอีกห้องหนึ่งก็จะเหมือนกับตรงโซนห้องนั่งเล่นทุกอย่างเลยครับ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงเหมือนกับตรงครัวนะครับ สามารถออกไปดูวิวได้เหมือนกัน ห้องนี้ปล่อยเช่าอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะนัดชมห้องจริงสามารถติดต่อ มาได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวห้องแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม